โอ้ยสุดยอด โอ้ยลูกแม่ สวัสดีค่ะ เช้านี้เราก็อยู่กันที่สนามซุปเปอร์สตาร์นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มีคนช่วยเลี้ยงลูกด้วยนะคะ ดีอย่างไรนะคะ วันนี้น้องกัสมาเรียนฟุตบอลนะคะ นี่นะคะ โยกทีนะคะ ยิ่งกว่าครูจุ๋มเลยค่ะ รู้จักไหมคะครูจุ๋มอะค่ะ <laughs> อันคุณนี้ครูจูนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพี่กัสนะคะ พี่กัสวันนี้พี่กัสเล่นบอลอยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะ ให้ฉันทำผิดด้านหรือเปล่า ไหนลูกฉันอะ ตามหาพี่กัสนะคะ อันนี้รุ่นพี่นะคะ ยังไม่ถึงคิวพี่กัสนะคะ เดี๋ยวรอนะคะ รอถึงคิวพี่กัสนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ว่าความสามารถพี่กัสเขาอยู่ระดับไหนแล้วนะคะ นี่นะคะ เห็นพี่กัสไหมคะอยู่นู่น นู่นนะคะ เข้าไปใกล้ๆไหม ดูฝีมือพี่กัสซะก่อนนะคะ ดูจังหวะพี่กัสนะคะ โอ้ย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  ลื่นกัส หลังหักไปยังลูก ล้มบ่อยมากนะคะ ดูพี่กัสซะก่อนนะคะ นี่เอา <laughs> ช่วงนี้เขาจะล้มบ่อยนะคะสงสัยต้องบอกป๊าป๊าให้เปลี่ยนรองเท้า รองเท้าไม่ดีค่ะ ไม่ใช่คนไม่ดีนะคะ รองเท้าไม่ดี สงสัยต้องกลับไปเปลี่ยนรองเท้านะคะ ดูนะคะ จังหวะนี้นะคะ พี่กัสได้บอลนะคะ โอ้โหยโอ้ยขาลูกแม่หักไปแล้วค่ะ หลักฐานมีนะคะ เต็ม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  โอ้โหย ฉากที่สองนี้ลูกขาลูกแม่ก็หักอีกแล้วนะทำไมเตะรุนแรงอย่างนี้คะ ตายแล้วนะคะ นี่นะคะ จังหวะนี้นะคะถึงทีพี่กัสแล้วนะคะ โอ้โห โอ้ยนี่นะคะ พี่กัสบินเดี่ยวมาแล้วนะคะ โอ้ยสุดยอด โอ้ยลูกแม่โอ้ยไม่ธรรมดาครับ ดูครับ เหนื่อยแทบขาดใจ โอ้ยความหล่อนะครับ เดี๋ยวเอาไปให้ป๊าป๊าดูนะครับ ถ่ายไม่ทันครับ ถ่ายไม่ทัน ไม่ทำอะไรคะเนี่ย
เรียนฟุตบอลดิ
<laughs>
ใครจะเสียงดังอะไรไม่สน หลับ
ดูสิเนี่ยนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม ขวบระยะสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยลูก แต่ว่ามันยังขยายอยู่นะ
แก้มห้อย